สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรหัสเขาเราเท่ EP ที่ 380 นะครับผมก็สำหรับ EP นี้นะครับทุกคนพี่จะเป็นแรงแกนปลอมตัวไก่ไปสุ่มแชทโลกขอเพชรนั่นเองนะครับก็สำหรับ EP นี้ครับทุกคนเราจะไปปักธงขอเพชรกันนั่นเองและก็ครับสำหรับ EP นี้พี่ก็แต่งตัวแบบชุดสายฟรีแบบแปลกๆไปหน่อยนะครับทุกคนมันไม่ค่อยเข้ากันเลยนะครับก็แบบไก่ๆหน่อยนะครับผมชุดนี้บอกเลยว่าไม่เสียสักเพชรนะครับจะเว้นไอ้ลายเพนหน้าทุกคนโอ้โหบอกเลยว่าลายเพนหน้าอันนี้แกล้งใส่ไปเฉยๆนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับพี่เอาท่าใหม่นี้ไปด้วยนะครับผมเป็นท่าอะไรสักอย่างนะครับทุกคนไม่รู้เนี่ยมันวิ่งไม่หยุดนะท่านี้ผมบอกก่อนแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้ครับผมพี่ท็อปก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับทุกคนเป็นรปภรอลงลิ้นนะครับแม่ชื่อโคตรเท่แล้วก็ครับตอนนี้ครับผมก็อยู่ rank Master นะครับ1ดาวเนาะแต้ม 6,229 นะครับผมเฮ้ย129ดินะครับแล้วก็ครับสำหรับ EP นี้เซตการแต่งตัวก็จะมีตามนี้เลยจะเป็นนี่เลยนะครับผมทรงผมเดดบิงเกอร์นะครับแล้วก็แว่นตานักเก็ตนะครับผมแล้วก็จะเป็นลายเพนหน้ามาสวอชเชอร์หรือเปล่านะครับน่าใช่นะครับผมแล้วก็จะเป็นเสื้อ rank Heroic season 29เนาะ season นี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็จะเป็นกางเกงเครื่องแบบอังกฤษแล้วก็จะเป็นเท้าเปล่าของรุยนะครับผมแหมอันนี้ก็เท้าเปล่าอันนี้ rare นะผมบอกก่อนแล้วก็ครับสำหรับท่าทางวันนี้ก็จะมีตามนี้เนาะท่าปักธงครับแล้วก็ท่า AK มังกร แล้วก็ลูกซองมังกรครับผมแล้วก็ AK8 ครับแล้วก็ท่า UMP นะครับผมแล้วก็ครับจะเป็นในส่วนของนี่เลยท่าฟาร์มาสแล้วก็ปิดท้ายด้วยท่า M ทุย MP5 นะครับผมแหม่ M ฟรีเฉยแล้วก็ครับมีท่าวิ่งอันนี้ด้วยนะครับผมมันวิ่งไม่หยุดเลยดูดิมันเป็นท่าเหมือนมันวิ่งได้นะครับผมท่านี้นะครับแล้วก็ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมขอบคุณครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปปักธงขอเพชรกันเลยดีกว่านะครับผมไปกันเลยครับทุกคน let's go ปิ้ว ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ทำอะไรอยู่เหรอครับเนี่ย
รอเล่นโซนครับ
วิอันนี้ผมขอเล่นด้วยได้ปะเนี่ย
ได้ได้
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้นายคนไหนเนี่ย
หัวห้องหัวห้อง
อ๋อเฮ้ยแล้วในตี้นายมีผู้หญิงแต่งตัวผู้ชายบ้างวะเนี่ย
ไม่มีเลย
เอ้าเหรอเฮ้ยนายผมขออะไรอย่างได้ปะล่ะ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยนายเติมเพชรให้ผมหน่อยได้ไหม
โหพี่อยู่ตั้งแคน PS อ่ะพี่เติมเพชรให้ผมได้ไหม
โอ้โห เฮ้ยพี่แบบจนสุดแล้วใน PS เนี่ยพี่ต้องมาขอพวกเองเนี่ยเองแบบไม่สงสารพี่หน่อยเหรอ
ไม่ผมไม่มีเลย
ใช่เปล่าจริงเปล่า
ใช่
เฮ้ยนิดเดียวเองเติมให้พี่นิดนึงไม่ได้เหรอเนี่ยดูเองไหมพี่แบบไปสุ่มท่านี้มาได้9เพชรเนี่ยพี่แบบไปขอเพชรคนอื่นมาสุ่มเนี่ย
โห
เท่ไหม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 
เท่เท่
เฮ้ยแต่มันวิ่งไม่หยุดเลยอ่ะเองดูดิ พี่อยากแบบได้ท่าใหม่ที่ไม่ใช่ท่านี้เองเติมให้พี่ได้ปะล่ะ
พี่ ก็ได้ก็ได้เดี๋ยวผมเติมให้600เพชรนะ
600เลยเหรอ เฮ้ยจริงปะเนี่ยเฮ้ยจริงเปล่า
ใช่ใช่ จริง
จริงเหรอเฮ้ยเอาดี เอ็ง
เดี๋ยวผมเติมให้เลย
เอาจริงจริงปะเนี่ย
จริงจริง
เฮ้ยได้เอาดิเอาดิเดี๋ยวพี่แบบรอเดี๋ยวพี่รอ เฮ้ยทุกคนน้องมันจะเติมให้ผมจริงเหรอวะถ้ามาเติมให้เนี่ยผมต้องเติมคืนมาเลยนะเนี่ย เฮ้ย ผมลนว่ะ ไอ้ลนจริงแล้วไอ้ท่าเวนนี่มันก็วิ่งไม่หยุดเลยทุกคน ผมกดท่าอะไรดีวะเนี่ยเอเคมังกรก็ได้ท่าเก่าๆนะครับเฮ้ยทุกคนมันจะเติมให้จริงปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็น เฮ้ย ทุกคนเพชรผมเด้งไอ้เชี่ย เฮ้ย600เพชรมันเท่าไหร่วะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเปิดไมค์คุยมันก่อนดิ เฮ้ยฮัลโหลเอ็งเติมให้พี่แล้วหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยยาโลเฮ้ยทำไมเอ็งใจดีจังอะ
ธรรมดาธรรมดา
เชดเคเฮ้ยโอ้โหแม่งโคตรหล่อเลยว่ะงั้นเดี๋ยวพี่แบบขอถ่ายรูปกับพวกเอ็งเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยได้ปะเนี่ย
ได้ได้ได้
ได้มาเดี๋ยวพี่นับให้นะกดท้าพร้อมกัน4คนนะมา1 2 3 ยาโดไอ้เชี่ย
โหมีเงินปักธงให้ผมเติมให้อีก
โอ้ย
ขอเพชรคืนได้ไหมเนี่ย
เอ้ยได้เองจะเอาปะล่ะ
หยอกหยอกหยอกผมหยอกผมหยอกเล่น
เอ้ยจริงปะเนี่ยหยอกจริงเปล่า
จริง
โอ้โหเฮ้ยทำไมแบบเองหล่อจังวะไอ้น้อง เองอายุเท่าไหร่วะเนี่ย
จริง 14
โอ้โหเชี่ยรู้สึกผิดเลยว่าให้เด็กอายุ14เติมเพชรให้เนี่ยเฮ้ยเองเอาคืนเปล่า
ไม่เป็นไร
เอาคืนไหมเอาคืนไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ยเองรวยจังวะ
ธรรมดาธรรมดา
เชดเคโอ้โหเฮ้ยนานๆแบบพี่เจอคนแบบเองนะเนี่ยเองรู้เปล่า
จริงเหรอ
เออปกติแบบพี่ไปไหนก็แม่งโดนด่าอย่างเดียวเลยไอ้น้อง
โอ้ยธรรมดาลูกลูกหล่อพ่อรวย
โอ้โหรูปหล่อพ่อรวยเฮ้ยอย่างเอาเองมันโอ้โหแม่งได้ว่ะเอ้ย add เพื่อนหน่อยดิ add เพื่อนหน่อยดิรับเพื่อนดิรับเพื่อนดิโหมันพี่ชอบแบบเออพี่ชอบแบบคนแบบเองเนี่ย
รับแล้วนาย
โอ้โหแม่งสเปคเลยอ่ะพี่หามานานแล้วอ่ะคนแบบน่ารักน่ารักแบบเองเนี่ย เดี๋ยวแม่งเองอายุ14ว่ะโหเชี่ยรู้สึกผิดว่ะ
เฮ้ย
แต่บ้านเองรวยใช่ไหมบ้านเองรวยใช่ไหม
อะดี ใช่ใช่
งั้นพี่ขออีก5,000เพชรได้ไหม
เฮ้ย
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นมึงอย่าหาทำด้วยไม่เอา
เอาดี
อย่าหาเติมมาโอ้โหมึงจะเติมอีกปะเนี่ยเฮ้ยบักปลอบ
โอเค
เองจะเติมอีกเหรอ
จะเอาไหมล่ะเดี๋ยวผมเติมให้
ไม่เอาโอ้โหสรรหานะนี่โอ้โหไอ้บ้า600เพชรก็เยอะเลยนะนี่ โอ้โห
โอเคโอเค
ปกติพี่ได้แค่20เพชรเองรู้เปล่า
ทำไมคนนั้นใจร้ายยัง
โอ้โหเฮ้ยเข้าใจดีแล้วเข้าใจดีแล้วเอ้ยวันก่อนพี่ได้1,000เพชรไว้สาวเติมให้เชี่ย
ไม่ผมไม่ยอมเดี๋ยวผมเติมอีก
เอ้ยอย่าหาทำกูไปแล้วบักปลอบนี่เฮ้ยงั้นไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่ไปก่อนโอเคเปล่า
เอา โอเคพี่ไว้เจอกัน
โอเคได้ไอ้หนุ่มโอ้โหแม่งจะเติมโอ้โห กะแบบขิงผู้หญิงคนนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหแม่งโคตรสุดเลยว่ะเฮ้ยพี่แม่งโอ้โหไอ้เชี่ยเริ่มใจเกเรอีกแล้วกูเห็นรวยๆนี่ไม่ได้เลยนะ
อยาอยาอยา
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นโอเคหนุ่มไปแล้วบ๊ายบายน้องเจอกันเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวมาเล่นด้วย
โอเคครับเจอกัน
โอเคครับผมบ๊ายบายครับ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ทำอะไรกันอยู่เหรอครับเนี่ย
นอนครับง่วง
เฮ้ยอันนี้ขอเล่นด้วยได้เปล่า
ได้ครับพี่
ได้ค่ะ
อุ๊ยโอ้โหเอ้ยน้องผู้หญิงชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อแนนค่ะ
เฮ้ยน้องแนนอายุเท่าไหร่เหรอ
17ค่ะ
อุ๊ยโอ้โห
เรามาถึงเขาหม้อเลย
บ้านายเราไม่ได้หม้อเราแบบเข้ามาแบบหาคนใจดีอะไรเงี้ยแบบเติมเพชรให้เรานิดหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ต้องแนนแล้วแหละจังหวะเนี้ย
อุ๊ยทำไมต้องแนนอะแนนใจดีเหรอครับ
แนนชอบเปย์ค่ะ
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหสเต็กเลยอะ
แล้วจีกับน้องไม่เปให้ดู
เฮ้ยแล้วแบบแนนมีแฟนหรือยังเหรอครับเนี่ย
เขามีแล้ว
ไม่มีค่ะโสด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ตกลงมีหรือว่าไม่มี
อ่า ฮ่าฮ่า
อย่าไปฟังน้องมาน้องมันโกหกโสด
เขามี
โอ้โห
ค่ะ
อุ้ยอุ้ยโอ้โหโสดด้วยเฮ้ยเรื่องแบบแนนจะเติมเพชรให้จริงเหรอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเติมให้
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
อืม200พอไหม
อุ้ยอุ้ยได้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 เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเลยโหนายทำไมแบบพี่นายใจดีจังวะ
200 บาท
กับผู้ชายเขาเป็นอย่างนี้แล้วพี่ปกติ
เฮ้ยใช่เหรอจริงเหรอ
จริง
โอ้โห
เขายังไม่เคยเจอผมเลย
เขาสเปคแบบสเปคผมเลยอะนายรู้เปล่า
<laughs> ใช่เหรอจีบเลยรอแต่ระวังผัวเขาต่อยนะพี่
โห เฮ้ยเขามีผัวแล้วเหรอ
มีแล้วมีแล้วอันตรายด้วยผัวเขาดุมาก
จริงเปล่าเฮ้ย นายเดี๋ยวนายพี่นายเขาเติมเพชรให้ผมจริงว่ะ200เนี่ย
เอ้ยเข้าแล้วเหรอเกิน
เออเข้าแล้ว เฮ้ย
ได้หรือยังคะ
ได้แล้วครับได้แล้วครับโอ้โหเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โหทำไมแนนใจดีจังอะ
มึงเติมเพชรให้ใครวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ในเกมนี่แหละ
อ่าผมไม่ยุ่งแล้วผมไม่ยุ่งแล้วผมไม่ยุ่ง
เดี๋ยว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 เฮ้ยฮัลโหลครับแนน
มึงเป็นใครเนี่ย
เอ้ยเอ้ยโอ้โหเฮ้ยนาย เอ้ยนายอยู่ในเกมปะเนี่ย
ไม่ได้อยู่ครับไอ้น้องมึงเป็นใครเนี่ยมาให้แฟนกูเติมเนี่ยมึงเป็นใคร
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าเฮ้ยผม
ไม่เยอะ
มาขอเฉยๆเดี๋ยวผมเติมคืนให้ก็ได้ครับ
แล้วมึงเล่น1-1เหมือนเปล่า
เล่นเล่นเป็นครับพี่
มึงมา1-1กับกูเปล่าแพ้เสียแฟนอะไรอย่างเงี้ยสนเปล่าไอ้หนุ่ม
โอ้โห โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยพี่เอาจริงเหรอ
แต่ถ้ากูชนะมึงต้องเติมคืนมา 1,000
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมขอ
อ่ะ
ได้แบบเสียงน้องแนนอีกรอบได้ไหมเขาอยู่กับพี่เหรอครับ
มึงเป็นใครมึงเป็นใครมึงเป็นใครกูไม่ฟังกูไม่ฟังมึงเป็นใคร
เฮ้ยผมอยากฟังอ่ะพี่เร็วเร็วเร็วเฮ้ยพี่ใจเย็น
มึงมา1-1 กับกูก่อนดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวพี่
มึงมาชนะก่อนมึงชนะปุ๊บมึงได้คุยแน่
ผมขอเสียง โอ้โหเอ้ยได้ได้ได้ครับพี่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวผมขอแบบอะไรนิดหน่อยนะครับพี่เฮ้ยทุกคนมึงน้องแนนเขามีผัวจริงว่ะ เดี๋ยวเจอต่อเฉยทุกคนเดี๋ยวขอปักธงแอคก่อนละกันนะครับผมมา1 2 3
I'm just tryna ball while you blowing on my phone. Yeah, I'm doing me.
เฮ้ยหล่อเท่ไหมพี่
เออ
หล่อเท่เปล่าพี่
ไม่เท่าไหร่ไหวน้องหนึ่งหนึ่งกับพี่ดีกว่า
โอ้โห เอ้ยพี่เอ้ยอันนี้พี่เป็นแฟนน้องแนนเหรอครับเนี่ย
ใช่
โอ้โห
เองทำไมอ่ะมีปัญหาเปล่า
เฮ้ยเปล่าครับเดี๋ยวผมอยากได้ยินเสียงน้องแนนอีกรอบหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมไปหนึ่งหนึ่งกับพี่เลย
ก็บอกให้เองมาหนึ่งกับพี่ก่อนไง
เอ้ย ไม่ขอเสียงน้องแนนอีกรอบนึงดิเดี๋ยวผมไปหนึ่งหนึ่งกับพี่เลยจริงจังอันนี้จริงจริงจริงจังเลย
เฮ้ยเรื่องมากจังวะ
เฮ้ย เฮ้ยน้องแนน
งั้นถ้าเองแพ้งั้นสมมติถ้าเองแพ้พี่เองเติมให้พี่2,000นะโอเคไหมเติมคืนมา
โอ้ย 2,000 เหรอเฮ้ยได้
เอาเปล่า เออ ใจเปล่าใจเปล่าใจเปล่า
เฮ้ยได้แต่ผมขอไอ้น้องแนนต้องฮัลโหลอีกรอบแล้วแหละ ให้น้องแนนแบบพูดดิ
อ่าอ่าอ่า
ฮัลโหลค่ะ
อุ้ยโอ้โหน้องแนนอยู่ <laughs> เฮ้ยไหนบอกพี่ว่าไม่มีแฟนอ่ะ
เพื่อนค่ะเพื่อน
เพื่อนเหรอจริงเหรอ
เรื่องอะไร
ผมไม่เกี่ยวนะเรื่องนี้อ่ะ
จริงเปล่าเพื่อนจริงเปล่า
จริง
ชิบหายแล้วโอ้โหเฮ้ยพี่ครับพี่
เดี๋ยว เดี๋ยวจบเกมเจอกู
เอ้ยได้ครับพี่งั้นเดี๋ยวผมไปสร้างให้เลยโอเคพี่โอเคเปล่า
มาเหอะเร็วๆเข้ากูอยากได้ว่ะกูหิวเงินว่ะ
เอ้ยได้ครับพี่เดี๋ยว add เพื่อนก่อน add เพื่อนก่อนพี่คนไหนเนี่ยไม่รู้ว่าผม add หมดเลยนะทั้งตี้เนี่ย
แอดมา มากูรับแล้ว
โอ้โห
ผมไม่รู้แล้วพี่ผมไม่เกี่ยวผมเดี๋ยวผมเข้าไปดูเอง
โอ้ โอ้ โอเคเองโอ้โหเชื่อรู้งี้กูเชื่อเองว่ะไอ้น้อง
2,000นะไอ้หนุ่ม
เออได้ครับพี่ 2,000ครับพี่แต่ถ้าพี่แพ้อะไรเงี้ยพี่แบบ ก็ตามที่พี่พูดโอ้โหลนตอนนี้ลนแล้วพี่
เอ็งจะติดอ่างทำไมวะ
ไม่ลนครับพี่ล
กลัวเหรอวะไอ้หนุ่ม
นเฉยเออใช่แบบไปจ้าเอ๋ผัวชาวบ้านเลยครับผมแอบลนนิดนึง
ไอ้ห่า
ผวาแอบผวานิดนึงครับพี่ โอ้โหแหมหวั่นเลยเนี่ยโอเคครับพี่เดี๋ยวผมไปสร้างก่อนพี่โอเคเปล่า
โอเคน้องพี่รออยู่
โอเคครับผมโอเคครับผมได้ครับโอ้โหทุกคนเชื่อเจอตอเฉยเลยกูโอ้โหสภาพไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหนึ่งหนึ่งกับพ่อหนุ่มรูปหล่อคนนี้ดีกว่านะครับตอนนี้ผมเชื่อใครไม่ได้นะไอ้นุ่นบอกว่าแฟนไอ้นี่บอกว่า น้องเพื่อนนู่นนั่นนี่โอ้โหมั่วหมดเลยทุกคนโอ้โหไม่เจอตอโอ้โหเชื่อ EP แรกที่ผมเจอตอครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไปหนึ่งหนึ่งกันปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมมาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับขอซื้อปืนก่อนละกันและคือ EP นี้ครับผมเจอตอว่ะทุกคน เศร้าเลยเครียดเลย ตอนแรกแบบผมนึกว่าน้องแนนเขาจะเป็นคิดนะครับผม คิดชิวูเนี่ยทุกคนคู่ชีวิตฮะโอ้โหแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วฮะโอ้โหเศร้าเลยว่ะผมไม่รู้ว่าเขาเป็นพี่น้องกับน้องแนนหรือเปล่าแล้วแบบปั่นผมอะไรเงี้ยแบบแกล้งผมอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน เขาเป็นแฟนกันจริงๆวะ ผู้ชายแม่งพูดว่าแบบ แพ้เสียเมีย โดนไอ้ท็อปไปดิ นี่วิ่งหน่อยละกันนี่โปรยเงินแล้วก็ปักธงหนึ่งทีปึ้มเข้าให้ หล่อเท่ผมบอกเลย แล้วก็เห็ด3ไป แล้วก็ ลูกซอง เฮ้ยซื้อหมวกก่อนละกัน คนนี้เขาน่าจะเล่นเป็นแหละนะครับผม Free Fire เนี่ย เขาตั้งให้วอลแบบไวอยู่นะเอาเรื่องอยู่ น่าจะเล่น Free Fire เป็นนะครับ หรืออาจจะแบบเป็นคนเล่น Free Fire กันแล้วแบบคบกับคนในเกมอะไรอย่างงี้เนาะมันมีนะที่แบบคบกับคนในเกมแล้วก็ไปอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ย มี ถือว่าน่ารักนะครับผม แล้วก็เดี๋ยว ผมก็ต้องเติมคืนเขาแหละทุกคนผมเติมคืนตลอดนะไอ้น้องคนแรกอ่ะผมก็เติมคืนไปแล้วนะครับ ผมเติมคืนไป1,000 เพชรนะครับผม เนี่ยโดนไอ้ท็อปไปดิ โดนตัวบั๊กเกมไปดิ ของจริง แล้วคือผมพาไอ้คนที่แบบ ไอ้ผู้ชายคนนั้นที่คุยกันตอนแรกอ่ะ มาดูด้วยนะครับผมไอ้คนที่บอกว่าน้องแนนมีแฟนแล้วอ่ะ รู้งี้ผมเชื่อมันนะครับทุกคนโอ้โห บอกเลยว่า EP นี้ฮาถ้าแบบมีคนเอาคลิปไปลงที่อื่นนะครับบอกเลยว่าฮาจัดอ่ะดังแน่นอนอ่ะแสนแสนหัวใจต้องมาแล้วอ่ะจริงเอาไปลงต้องต๊อกอะไรเงี้ยนะครับผมต๊อกต๊อกนู่นนั่นนี่ บอกเลยฮาฮาจัด แม่งเจอต่อ EP นี้งง อุ้ยไม่โดนหัว พันยาเหรอ <laughs> พันยาทำไมครับพี่ นี่เขาพันยาเอ้ยไม่พันว่ะนึกว่าพันยา แหมเราก็นึกว่าแบบเขาพันยาอะไรอย่างงี้นะครับผม รอบนี้ซื้อก่อน3หมวก3ไป เฟียๆอุ้ยได้ปืนฟรีมาด้วย เฮ้ยทำไมเขาปืนนี้มาเล่นวะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน ผมไม่เคยเล่นอยู่แบบ UMP เลยนะ เฮ้ย MP4 เอ้ย MP40 ป่ะ น่าจะใช่นะครับทุกคนผมหลอนแหละ MP4 ว่าสั้น ไปทุกคนไปเซิร์งหัว พี่ชายคนนี้ต่อนะครับ ออกช่องนี้แน่นอนอุ๊ยโอ้โหไม่โดน พี่แบบคิดผิดมากมาท้าตัวบั๊กเกมเนี่ย อยู่ไหนจ๊ะ หาตัวยากอ่ะคนนี้ดูดิเขาวิ่งแบบเขาวิ่งวนอ่ะ เขาวิ่งหาผมอ่ะ เฮ้ยไม่โดนหัว เอางงอุ้ยตัว เขาเล่นแบบแปลกๆอ่ะ หัวโยกซ้าหัวโยกซ้าแล้วก็ปักธงนี้หนึ่งทีทุกคนเฟี้ยวๆเลย ไอ้คนนี้เขาแบบเล่นแปลกๆเหมือนเขาแบบไม่ได้เล่น Free Fire หรือเปล่า แล้วทำไมเขาตั้ง ice wall เป็นวะ งงว่ะ มันเล่นแปลกอ่ะยิงผมแบบยังไม่โดนเลยอ่ะหรือว่าแบบเป็นเพราะผมเป็นตัว bug เกมวะเขาอาจจะยิงโดนแต่แบบ damage ไม่ลดอะไรอย่างงี้นะครับทุกคน หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ไปทุกคน ต่อ อาจารย์เอ๋ อ่ะเพื่อจะเฮ้ยอุ้ย อุ้ยถ้าโดนนี่ฮาบอกเลย อุ้ยโอ้โหตั้งไอ้วอ อุ้ย เฉียวหน้ามานิดเดียวทุกคน อุ้ยโดน กูแล้วโดนกูแล้วไม่น่าพูดเลยว่าไม่โดน เฮ้ย เฮ้ยตัวอุ้ย เชี่ย เวอร์นะ เกลียนไหม เกลียนแม่งเลยโอ้โหแม่พันยาแปลกๆนะเรา <laughs> ขออภัยนะทุกคนที่ไปเกลียนเขาอ่ะแต่ผมคิดว่าเขาก็ไม่มีทางชนะผมแล้วแหละ จริงผมบอกเลย พลิกยากถ้าแบบเล่นกับผมเลยแบบจะพลิกชนะอะไรเงี้ย ต้องสกอร์นำผมเว้ยถึงจะมีโอกาสชนะผมอ่ะ ไม่ก็แบบเปิดให้ผมแบบตัวแรกผมตายก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวที่สองผมจะแบบจะไม่ค่อยมีกำลังใจเล่นแล้วจริงๆนะ ไป let's go ต่อขอเม็ดเดียว ตึงเกินปุยมุย ตึงเกินปุยมุย เฮ้ยเวอร์ โหตึงจัดตึงจัด เฮ้ยผมไม่ของจริงว่ะทุกคน ของจริงจัดอะ บอกเลยว่าผมมันตัวบั๊กของเกม Free Fire ในยุคสมัยของปีนี้ ไม่มีใครเอาผมลงหรอกพูดตรงๆยากยากยากจะเอาผมลงนะยาก ตอนเนี้ย ยุคนี้คือแบบผมเล่นผมใช้หัวไง แล้วไอ้คนนี้มาท้าผมอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย6-0แล้ว เฮ้ยน้องแนน เฮ้ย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 รัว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 เกินปุยมุ้ย เฮ้ย เฮ้ย วันพันยาก่อน เฮ้ยเขาก็พันยาว่ะ โอ้โหมีเปิดช่องว่ะมีเปิดช่องเอาอีกไหมทุกคนเขาเปิดช่องว่างว่ะ มันมีช่องอยู่อะ <laughs> เอาไหม อุ้ย วันโดนหวยอีกแล้วทุกคนนั่นโดนหวยอีกแล้วนะ แล้วคือผมออกไม่ได้ เอาตัว โอ้โห ผมเศร้าเลยทุกคนถือว่าได้หัวแล้วกันเพราะตอนแรกผมยิงหัวเขาแต่เขาไม่ตายทุกคน ไม่เป็นไรเนาะถือว่าได้หัวทุกคนแม่เฮ้ย70นะ70แต่แบบ EP นี้แบบ70แบบไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีสักเท่าไหร่นะครับทั้งเกียร์ทั้งได้ตัวไปหนึ่งนะครับผมไม่ไหวเลยไปทุกคนเดี๋ยวเราไปคุยเขาหน้าล็อบบี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวชวนมาคุยดีกว่านะครับผมโอ้โห EP นี้ก็ปิดไปด้วยสกอร์7-0นะครับ damage ครับ 3,156 นะครับผมตามนี้เลยโอเคครับทุกคนไปทุกคน let's go ครับผมไปหน้าล็อบบี้กัน ปิ้ว โอเคครับทุกคนตอนนี้ครับผมเราก็มาอยู่หน้าล็อบบี้กันแล้วนะครับเดี๋ยวนะครับผมขอชวนพวกเมื่อกี้เข้ามาก่อนละกันนะครับผมเฮ้ยนี่หว่าทุกคน ไปจัดไป มาปะวะ มาไหม อีกคนน่ะ เฮ้ยมาแล้วทุกคนอ้าวเดี๋ยวเปิดไมค์คุยเลยละกันนะครับผม ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยน้องแนนครับคนเมื่อกี้เป็นอะไรกับน้องอ่ะ
เป็นพี่ค่ะ
ใช่หรอ
อ้าย
เฮ้ยแล้วเขาแบบเขามาท้า1-1พี่ว่าแบบแพ้เสียฟงเสียแฟนอะไรเขาได้ไงอ่ะ
อะไรของมึง
เขาปั่นแบบเอ้ยเอ้ยครับพี่เอ้ยพี่
มึงแม่งเหลี่ยมจังวะ
พี่พูดกับผมว่าไงเฮ้ยบ้าผมไม่ได้เหลี่ยมครับพี่แต่แบบพี่ท้าผมว่าไงนะ ถ้าผมชนะ
1-1ไง
เฮ้ยไอ้ถ้าไอ้อีกยังมีอีกพี่ที่แบบที่ผมชนะแบบเสียอะไรนะเสียอะไรนะ
เสียอะไรเสียตังค์ไงน้อง
เสียตังค์อะไรพี่ไม่ใช่ตังค์
อะไรของเอง เมาอ่ะ
พี่เออไอ้หนุ่ม เขาท้าพี่ว่าไงนะเขาท้าพี่ว่าไงนะ
ว่าพี่ เขาบอกว่า1-1แพ้เสียแฟน
เออแพ้เสียแฟนเออใช่ เอาไงพี่เอาไง
เพอเจอไอ้หนุ่ม
เฮ้ย
เองแม่งเลื้อนจังวะ
ไม่ได้เลื้อนพี่อ่ะโอ้โหเฮ้ยพี่อ่ะเป็นแค่พี่ชายอะไรเงี้ยพี่แบบอย่าห่วงน้องสาวที่ผมมาจีบน้องสาวพี่เนี่ย
ไม่ได้วะ อะไรของมึงน้องทรงน้องสาวอะไรของมึงมึงรั่วปะเนี่ย
แล้วพี่เป็นอะไรกับน้องแนนเหรอครับ
เป็นแฟนกูนี่ไงน้องเป็นแฟนกูเออแล้วมึงอะไรมึงอะไรของมึง
ใช่เหรอ เฮ้ยจริงเปล่า โอ้ยแฟนจริงปะเนี่ยเอ้ยน้องแนนครับเขาเป็นแฟนน้องจริงเหรอ
เป็นพี่ค่ะ
เออ
พี่อะไร
เนี่ยเขาบอกเป็นพี่เนี่ยเอ้ยพี่ปั่นผมปะเนี่ยแล้วพี่จะให้อะไรผมแทนเปล่าแบบไม่ผมไม่เอาน้องแนนก็ได้พี่ให้ผมแทนก็ได้เอาพี่เปล่าพี่เปล่า
เดี๋ยวพี่เติมเดี๋ยวพี่เติมให้ละกันไอ้น้องพอดีว่าพี่รวยอ่ะ
ไม่เอาเอ้ยผมไม่อยากได้ตังค์อ่ะผมอยากแบบได้อย่างอื่นอ่ะ
เองจะเอาอะไรดีอ่ะ
เอ้ยผม
เองอยากได้อะไรเองบอกพี่มา
น้องเอ้ยผมอยากได้น้องสาวพี่อ่ะ
เตรียมกินป๊อปคอร์นรอ
โอ้
เฮ้ยผมอยากได้แบบน้องสาวพี่อ่ะโอ้โห
คนอย่างเองไม่ต้องได้หรอกไอ้น้องนี่มันแฟนพี่
เฮ้ยโอ้โหพี่จะห่วงน้องสาวทำไมผมเคยเป็นนะแบบบอกคนอื่นอะไรเงี้ยว่าน้องสาวเป็นแฟนอะไรเงี้ย
เอ้
เฮ้ยพี่ใจเย็นดิพี่ใจเย็นดิเฮ้ยงั้นพี่เติมเพชรให้ผมแทนได้ปะล่ะเอาปะล่ะ
ย ได้ไอ้หนุ่มเองจะเอาเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ยเติมเอา200เอาเท่าที่แบบน้องแนนเติมให้ผมเลยพี่
อ่ะได้ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเดี๋ยวพี่เติมให้
เฮ้ยพี่ น้องแนนเติมดิ ให้น้องแนนเติมเลย
เฮ้ยเองจะติดอ่างทำไมวะพี่ไม่ชอบเลยว่ะ
ไม่ผมลนครับพี่ผมลน
เออเองก็พูดช้าๆดิ
ใช่ผม แบบผมลนอ่ะพี่แบบโอ้โห คือแบบมาเจอตอทั้งทีอะไรเงี้ยถ้าไม่ลนก็แปลกครับพี่
โอ้ยแม่งเด็กน้อยจังวะ
โอ้โหแบบโอ้โหผมอายุ15เอง
เด็กน้อยเลื้อนชิบหายเลย
โอ้โหผมอายุ15เองครับพี่แบบมันก็ต้องแบบมีลงมีลนกันบ้างอะไรเงี้ยครับพี่
ว่าไหม เลื้อน เลื้อนไม่พอเองเลื้อนด้วยนะพี่บอกก่อน
โอ้โหเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำไมพี่โหดจังอ่ะ เฮ้ย
เลื้อน
ลมลมพี่ลมลม
เฮ้ยพี่เติมเพชรให้ผมแล้วเหรอ
แน่นอนพี่พูดแล้วคำไหนคำนั้นไอ้น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอน้องแนนด้วยได้ป่ะ
เฮ้ย เองนี่แม่งพูดมากจังวะ
โอ้ยโอ้โห ไม่เป็นไรครับพี่เดี๋ยวผมแบบค่อยไป คุยกับน้องแนนเอาเองครับพี่ผมรู้แล้วว่าพี่เป็นอะไรกับน้องแนนอ่ะเป็นพี่ชาย เข้าใจได้เข้าใจได้
เฮ้ยเองนี่แบบว่า รั่วปะเนี่ยฮะถามจริงไอ้หนุ่ม
เปล่าครับพี่แบบผมเจอคนน่ารักทีไรก็หวั่นไหวทุกทีอะครับพี่
เองกินข้าวเยอะไปเปล่า
เฮ้ยเปล่าครับพี่เปล่าครับเปล่าครับ
ลองเปลี่ยนจากข้าวเป็นหญ้าไหมไอ้หนุ่ม
โอ้โหเฮ้ยใจเย็นครับพี่โอ้ยพี่ครับเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วกันนะครับถ้างั้นอ่ะ
เออไปเลยไปเลย
โอเคครับพี่ครับ
แต่ต้องกินมะม่วงนะพี่
เอ๊ะ
ผม
ไป
น้อง
เป็นห่วง
ไหนก็ไป
แนนครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผมโอเคเปล่า
แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
โอเคครับผมบ๊ายบายครับเจอกันครับ
มึงไปไปหัวไปไป
<laughs> โอเคครับพี่โอเคครับ โอเคทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับ EP นี้ครับโคตรฮาครับทุกคนแต่ว่าได้เพชรมาเยอะอยู่นะ <laughs> ได้เพชรเยอะจัดอะบอกเลยแม่งเติมเพชรให้ผมเว้ย ไอคนนี้มันห่วงน้องสาวอะผมก็เป็นนะแบบผมก็มีน้องสาวนะแบบห่วงนะห่วงพูดตรงว่าห่วงอะอย่านะคนดูอย่านะบอกก่อนหมกบอกเลยน้องสาวพี่ไม่มีใครรู้ว่าคือใคร ของจริงบอกเลยโอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับผมและก็ไอที่พี่บอกว่าติดอ่างเนี่ยพี่ไม่ได้ติดอ่างจริงๆนะครับทุกคนพี่ acting เอานะครับแบบว่าไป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 อะไรอย่างงี้นะครับผมบอกเลยว่า acting ไอท็อปนี่มัน number one จริงๆนะครับทุกคนและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับผมพี่ท็อปต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับและก็ครับสำหรับ EP หน้าอยากให้พี่ทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับผมและก็ครับสำหรับ EP นี้ครับบ๊ายบายครับทุกคนรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบายปิ้วรักทุกคนนะครับผมจุ๊บๆครับบ๊ายบาย ปิ้ว